สวัสดีเพื่อนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับใน DCS World กับเครื่องบิน F-14 นะครับ โอเค ในคลิปนี้นะครับ จะมาอธิบายถึงสาเหตุปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ในการ B14 นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะได้สัมผัสมาแล้วนะครับ แล้วก็เจอกันทุกคนนะครับ คือ เรื่องของ flap ของ F-14 นะครับ ปัญหาที่ว่าคืออะไรนะครับ คือ หลายคนน่ะไม่รู้นะว่า flap F-14 มี limit อยู่นะครับ แล้วก็มีระบบการทำงานที่แตกต่างจากลำอื่นนะ เมื่อคุณดึง flap ลงมานะครับ ที่มากกว่า limit ของมันนะครับ จะส่งผลให้ flap พัง flap พังมันไม่ได้หลุดออกไปนะครับแต่ตอนนี้ แต่มันจะเป็นการทำให้ flap เนี่ยมันค้างนะครับ คือมันกางลงมาค้าง แล้วมันจะส่งผลต่อปีกเครื่องบินโดยตรงนะครับ คือ คุณจะไม่สามารถลูบปีกไปมาได้นะครับ ไม่สามารถทำความเร็วได้ แล้วก็ทำให้เครื่องบินเสีย balance นะครับ ซึ่งมันจะเป็นปัญหาที่ใหญ่มากนะครับ สาเหตุหลักๆนะครับที่พังนะครับเกิดจากความเร็วเนาะ เมื่อเราดึง flap ลงมานะ flap ทำการต้าน ลมนะครับ เพื่อดึง speed ลงมานะครับทำ AOA มากขึ้นเลี้ยวมากขึ้น ซึ่งลมที่มาปะทะกับ flap หรือปีกเราเนี่ย มันมีแรงต้านทานอยู่นะครับ เมื่อมันดันมากๆเข้าเนี่ยไฮดรอลิกที่เป็นตัวแบบสู้กลับนะครับ มันก็สู้ไม่ไหว มันก็แตกนะครับ และถ้าไฮดรอลิกพังนะครับ หรือมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย หรือมีปัญหาขึ้นมานะครับ ปัญหาต่างๆ นานาก็จะเกิดขึ้นในการบินทันทีนะครับ อาจจะส่งผลให้ไม่สามารถบินต่อได้นะครับ เราต้องทำการลงจอดทันที โอเค นั่นคือปัญหาคร่าวๆเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับ F-14 เนี่ยจะมี flap อยู่ 2 โหมด นั่นคือ flap down แล้วก็ flap up นะครับ แค่ 2 อย่างเท่านั้น flap down คือดึงลงมาเองนะครับ ลงมาสุดเลยนะครับ เพื่อ ใช้ในการขึ้นลงนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยที่เราเป็นตัวที่เราทำให้มันพังนะครับ flap up นะครับ ก็คือเก็บ แต่เนี้ย F-14 เนี่ยจะมีระบบFCS อยู่นะครับ ซึ่ง มันจะมาควบคุม flap ของเครื่องบินด้วยนะครับ คล้ายๆ F-18 นั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าเวลามันทำงานเนี่ย มันไม่ได้ทำงานเยอะนะ อันนี้เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ ปึ๊บ ผมลด speed ลงนะครับ แล้วก็ การดึงเครื่องนะครับ คุณจะเห็นว่า flap หน้ากับหลังนะครับ มันทำงานนะครับ พอผมบินคืนตรงปุ๊บหรือกดหน้าไปนะ มันเก็บเข้าไป อันนี้คือระบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งมันจะคำนวณค่าที่ดีที่สุดให้นะครับ แต่ถามว่าเวลาเราบิน dogfight อ่ะ เราต้องการดึง flap เองนะ เพื่อ เปิดมุมนะครับ เลี้ยววงแคบมากลงอะไรเงี้ย เราทำได้ไหมนะครับ เราไม่สามารถดึงตัวคันโยกสำหรับ Control Flap ลงมาได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถใช้คำสั่งที่ชื่อว่า DLC นะครับ ซึ่งจะอยู่บน HOTAS System ของเครื่องบินนะครับ เราสามารถกดนะครับนี่เห็นไหมอันนี้คือ flap down นะครับ อันนี้ผมควบคุมเองนะครับ อันนี้ flap up นะครับ คือมันเป็นการคุม manual นะครับ กดตึ้งหนึ่งก็ขยับตึ้งหนึ่งนะครับ คือเวลาคุณเลี้ยวเนี่ย อย่างเช่น ดึงอย่างนี้เนาะ ปึ๊บ flap กางอยู่ผมต้องการเก็บนะครับ ก็กด DLC up ปุ๊บ มันก็จะเก็บเข้ามา นี่คือตัวอย่างนะครับ หรือบินตรงอยู่ผมต้องการลงก็ flap down คุณเห็นว่ามันกางไม่สุดนะ มันกางแค่นิดเดียว นี่คือ ระดับที่เครื่องบินคำนวณแล้วว่าปลอดภัยนะครับ แล้วก็วิศวกรคำนวณมาแล้ว เอาล่ะ ทีนี้ผมจะมาสาธิตเนาะว่า ทำไมทำยังไง flap ถึงพังนะครับ คืออย่างที่ผมบอกคือถ้า speed limit นะมันมากกว่า 250 น็อตหรือว่า 200 น็อตขึ้นไปเนี่ย แล้วเราดึง flap มันจะพังทันทีนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมจะเร่งนะครับไปเรื่อยๆ แล้วก็ ความเร็วสัก 300 น็อตแล้ว ผมดึง flap ลงมานะครับปุ๊บ นะไฟเตือนขึ้นทันทีนะครับ Wing Speed นะครับ คุณก็ยังไม่ตกใจ อ้าว มันก็กางได้ทำงานได้นะครับ ใช่ แต่เมื่อคุณเก็บขึ้นไปนะครับ กดละ ไม่เก็บ นะเนี่ยมันค้างแล้ว นะครับ คุณก็จะเห็นว่าไม่ได้แตกต่างนี่ก็ยังบินได้ ใช่ครับ ยังบินได้ แต่ถ้า คุณลองขับนะครับ คุณจะรู้สึกเองแหละว่า มันคุมไม่ได้นะครับ โอเค คุณยังสามารถ afterburn เลี้ยวอะไรไปมาได้นะครับ แต่ speed เครื่องบินจะไม่ขึ้นนะครับ มันจะขึ้นช้านะครับ ช้ากว่าปกติ แล้วก็ การสูญเสียความเร็วก็จะสูงไปด้วย เพราะมันจะเป็น speed brake นะครับ คุณเห็นว่าเครื่องบินมันส่ายมากนะครับ แล้วสั่นพระเจ้าเข้าเลย นะ มันก็ไม่เก็บนะ อันนี้คือมันพังไปเรียบร้อยนะครับ นี่คือตัวอย่างนั่นเอง แล้วเมื่อมันค้างอย่างเงี้ย คุณจะสามารถ หุบปีกกางปีกได้ไหม ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวกดไปเถอะ ไม่ทำงานนะครับ คุณเห็นว่าเนี่ย ไอตัว sweep นะครับมันดีดนะ กดปุ๊บมันดีดกลับทันที ไม่สามารถทำงานได้นะครับ อันนี้คือมันพังไปแล้ว แล้วทำไงล่ะ ถ้ามันพังอย่างนี้ ทำอะไรไม่ได้นะครับ นอกจาก ลงจอดนะครับ แค่นั้นเอง เอาล่ะ ตัวอย่างถัดมา ถามว่าถ้าเราลู่ wing อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วกด flap จะเกิดอะไรขึ้นไหม กดละ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เพราะว่า ปีกมันพับอยู่นะครับ ทำให้ไม่สามารถทำงานได้นะครับ แต่ว่า ทันทีที่คุณลด speed นะครับ ลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วกาง air brake ปุ๊บ ปรับปีกเป็น auto นะครับ มันจะกาง flap ลงมาเองนะ แล้วพับเก็บได้ไหมนะครับ ไม่ได้ละพังไปเรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าถ้า เราไปดึง flap ในช่วง limit ของมันอ่ะมันจะพังหมดเลยนะครับ อันนี้กางมาได้สองข้างใช่ไหมครับแต่ว่าบางทีอ่ะมัน เห็นป่ะมันไม่เท่ากันแล้วนะครับพอมันไม่เท่ากันอ่ะ เครื่องมันจะเอียงนะครับ เครื่องจะหมุนขวา ก็เช่นเดียวกันครับถ้าเป็นอย่างนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับ ปีกเปิดอะไรก็ขยับไม่ได้นะมันพังไปแล้ว นะ โอเคก็อธิบายแล้วก็สาธิตให้ดูนะว่าทำไม <laughs> ปีกมันถึงพังกันนะครับคือสรุปนะครับก็คือ flap ของ F-14 เนี่ยนะครับ อย่าดึงที่ความเร็ว มากกว่า230 นอตนะครับสำหรับผมผมแนะนำให้ต่ำกว่า200 นอตนะครับ ไม่ว่าจะเก็บหรือกางก็ตามนะครับ โดยเฉพาะตอนบินขึ้นนะครับจะเป็นปัญหาซะส่วนใหญ่ที่ทุกคนเจอกันคือทุกคนจะใส่แบบแรงเต็มที่เลย นะครับ พอบินขึ้นแล้วเนี่ยคุณจะต้องรีบเก็บ flap ก่อนไปอันดับแรกนะครับล้อไม่เท่าไหร่นะครับ บางคน เราเร่งเพลินจัดนะครับดึงเครื่องปุ๊บปุ๊บทำอะไรปรากฏว่าลืมเก็บ flap นะครับเพราะ flap เครื่องบินมันไม่ auto ให้ลำนี้เนาะเวลาเราดึงมามันจะกางสุดตลอด มันก็จะทำให้พังแล้ว การบินนะครับก็จะไม่เสถียรภาพแล้วนะครับมันจะเสีย balance นะครับ เมื่อ flap พังทำอะไรไม่ได้นะนอกจากบินกลับบ้านจบ <laughs> นะแต่ทำได้แค่นั้นนะครับปีกจะไม่สามารถลู่ได้นะครับนี่คือปัญหาใหญ่ อีกหนึ่งสาเหตุนะครับนอกจากความเร็วแล้วเนี่ยคือ การดึงแรง G นะครับ จะเป็นแค่บางครั้งนะครับที่ เราดึง แรง G มากๆนะครับแม้ว่าจะเป็นความเร็วต่ำที่เราคิดว่ามันอยู่ในช่วงที่ดึงได้นะครับ กลายเป็นว่า ไฮดรอลิกแตกนะครับก็อาการเดียวกันเหมือนกันนะครับคือเราดึง G แล้ว เราไปดึง flap เหมือนกันทีหนึ่งนะมันก็จะพังทันทีนะพังแบบปุ๊บเป๊ะพังทันทีทำอะไรไม่ได้นะครับ โอเค ก็จบกันไปกับสาเหตุเนาะ หลักๆคือถ้ามันพังขึ้นมาทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากลงอย่างเดียว เนาะโอเคงั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับเอาไว้เจอคลิปไปนะครับ